เลยนะคะยกน้ำเลยนะคะ
ส่งแพ็กจับซ้อนกันไว้ครับซ้อนกัน
ถ่ายรูปนั่งลงนะครับ หลวงตาวิญญาณนั่งลงนะครับ ยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นหลังลงครับยกน้ำถวาย
ยกน้ำเลยครับยกน้ำเลยครับไม่ต้องรอครับยกเลยครับคุณแม่ยก ยกไม่ไหวจับไว้จับไว้
เลยนะคะยกน้ำขึ้นเลย
ยกน้ำได้แล้วเดี๋ยวไม่ทัน ถวายไม่ทัน
วางของจะได้สาธุได้วางของจะได้สาธุได้
จับสองแพ็คครับยกไม่ไหวจับสองแพ็คครับ ยกแพ็คเดียวยกนะครับ
ของให้คนแก่
หลังตรงนะครับ
มีหนุ่มนมเนยให้อีกหน่อยนะครับด้านหลังนะครับ
อ้าวยกเลยครับคุณพี่ยกเลยครับยกรอหลวงตาเลยครับถวายหลวงตาครับ
ยกน้ำขึ้นเลยนะคะยกน้ำขึ้นเลยนะ
อ่ายกเลยครับยกเลยอ่ายกเลยครับยกถวายหลวงตาเลยครับ
ยกน้ำขึ้นเลยค่ะยกน้ำขึ้นถวายเลยนะคะ
จับไว้จับไว้จับไว้ ยกได้ยกยกได้ยกนะจับไว้จับไว้